วัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง BG KNIVES นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวมีดที่เรียกได้ว่าขายดีเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์ BG KNIVES เลยก็ว่าได้นะครับยอดขายก็น่าจะหลักสองร้อยกว่าเล่มไปแล้วนะครับก็ก่อนอื่นก่อนจะรับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนพี่ๆน้าๆทุกคนได้รับชมกันต่อไปนะครับถ้าเราพูดถึงมีดเรานึกถึงอะไรครับความคมและความสวยงามใช่ไหมครับแล้วเหล็กทั่วๆไปตามท้องตลาดที่เราซื้อกันแบบทั่วๆไปครับเหล็กแหนบเหล็กอะไรเงี้ยมันจะเจอปัญหาคือเหล็กเป็นสนิมใช่ไหมครับใช่ครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำมีดตัวหนึ่งที่ทำจากเหล็ก N N695 นะครับซึ่งมีคุณสมบัติต้านสนิมได้ดีมากๆเลยนะครับที่ผมเคยทำมาซึ่งเหล็ก N N695 ตัวนี้คือมีส่วนผสมของเหล็ก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคาร์บอน สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โครเมียมเพื่อต้องการความต้านสนิมความแข็งและความทนทานนะครับผมที่สูงกว่าเหล็กสแตนเลสทั่วไปก็คือพูดง่ายๆว่าเหล็กตัวนี้คือมีสแตนเลสเป็นส่วนผสมมีโครเมียมเป็นส่วนผสมแล้วก็มีคาร์บอนที่ให้ความแข็งและความทนทานเป็นส่วนผสมแล้วก็ทนสนิมได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าถ้าเป็นสแตนเลสอาจจะคมหรือทนทานหรือเปล่าผมบอกได้เลยนะครับว่าคมแน่นอนแล้วก็ทนแน่นอนนะครับเพราะว่าเหล็กตัวนี้เนี่ยสามารถทำความแข็งได้ถึง หกสิบถึงหกสิบสอง เอช อาร์ ซี ได้เลยนะครับสำหรับการอบชุบที่มาตรฐานจริงๆแล้วก็ยังเป็นมีดที่รับคมขึ้นคมได้ง่ายนะครับผมเวลาใช้สอยอะไรในชีวิตประจำวันนะครับคือเหมาะสำหรับคนเมืองมากนะครับไม่แข็งเกินไม่อ่อนเกินนะครับเวลาเราใช้งานทั่วไปเงี้ยเกิดรอยโคอ่ารอยบิ่นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถรับคมขึ้นคมได้เองไม่ต้องส่งให้ช่างไม่ต้องส่งให้ใครรับเราก็สามารถรับเองได้ง่ายๆนะครับผมโอเคครับผมมาเจอกันกับพระเอกของเราในวันนี้นะครับที่ผมจะมารีวิวนะครับก็คือนี่รุ่น Freeman นะครับผมคือแบรนด์ BG KNIVES นะครับชื่อรุ่นว่ารุ่น Freeman นะครับก็คือตัวเนี้ยเป็นมีดที่ผมทำมาตั้งแต่เริ่มเริ่มแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับก็คือเป็นมีดแรกๆที่ผมทำมาแรกๆเลยครับเออมีคนสั่งจนถึงทุกวันนี้นะครับยังมีคนสั่งแบบถล่มทลายอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้พวกพี่ๆดูนะครับว่ามีดหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็สัดส่วนแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเจ้า Freeman นะครับผมภายใต้แบรนด์ BG KNIVES นะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาวัดแล้วก็สัดส่วนอะไรไปพร้อมกันเลยนะครับนี่ครับมีดก็มาในรูปแบบนี่นะครับมีซอง Kydex แล้วก็มีคลิปเมียบเดี๋ยวผมจะมามาพูดทีหลังนะครับเดี๋ยวดูตัวมีดก่อน นี่นะครับ ตัวมีดเป็นเหล็ก N หกเก้าห้า ที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็ มียิงโลโก้นะครับ คือมีด BG Knife เนี่ยจะมีการยิงเลเซอร์ก็คือ สาม จุดนะครับ มีโลโก้ มี BG Knife นะครับ แล้วก็มีชนิดของเหล็กนะครับ ตัวนี้คือเป็น ด้ามนะครับ วัสดุเป็น จี สิบเอ็ด นะครับ มันต่างจาก จี สิบ ยังไง ก็คือไม่ได้ต่างกันมากนะครับผม แต่คือมีความสวยงามนะครับ ตัวนี้คือโปร่งใสนะครับ ถ้าสมมติเอาไฟมาจ่อเงี้ย ก็คือแบบสามารถทะลุอีกฝั่งได้เลย แล้วก็เป็นหมุดนะครับ หมุด หมุดเป็นหมุดทองทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นท่อทองเหลือง แล้วก็ สาย lanyard นะครับ เพื่อที่จะ สามารถช่วยให้เรา grip ได้ง่ายนะครับผม เวลาเรา grip มีด มีดมีขนาดเล็กนะครับสำหรับคนมือมือใหญ่หรือว่า มือปกติก็แล้วแต่นะครับ เวลาเรามีเชือก lanyard เนี่ย เราสามารถ grip ได้ง่ายขึ้น นี่นี่นะครับผม เราสามารถ grip ได้ง่าย ง่ายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ผมทำตรงนี้ด้วย ซึ่ง แบรนด์มีดทั่วไปของไทยเนี่ยครับอาจจะยังไม่ค่อยทำกัน เพราะว่าไอตัวตะไบตัวเนี้ยมันหายาก มันต้องสั่งนำเข้าอย่างเดียว ซึ่งผมนำเข้ามาจาก อเมริกานะครับผมเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นนะครับ จะเป็น checker นะครับ checker กันลื่น เวลาเราใช้มีดมีเมือกมีของเหลวที่ออกมาจาก ตัวชิ้นงานที่เราตัดนะครับ มันจะช่วยให้การ grip ของเราเนี่ยมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครกลัวนะครับ กลัวว่าคมเนี่ยจะรูดจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอพอดีผมรับ ผมรับไม่สุดคมนะครับผมถ้าใครเห็นสังเกต ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดสัดส่วนให้ดูนะว่ามีดผมเนี่ย ขนาดเท่าไหร่ มาไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวใบมีดนะครับผม ตัวใบมีดจะอยู่ที่สามนิ้วนะครับ สามนิ้วพอดีเลย แล้วก็ตัวด้ามนะครับ ตัวด้ามตลอด ตลอดด้ามก็คือ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ก็คือง่ายๆครับพก ในเมือง พกเดินป่าพกอะไรที่ใช้แบบ ใช้สอยชีวิตประจำวันนะครับผม สำหรับคนเมืองเงี้ยเหมาะเลย เพราะว่าลูกค้าผมส่วนมากนะครับผมที่ได้ไปเนี่ยก็เป็นคนเมืองทั้งสิ้นนะครับ มีหน่วยงานมีพี่ๆที่เป็นชุดอสอย่างเงี้ยก็สั่งไปเป็นเป็นทีมเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาลองคมให้ดูนะครับว่าคมจะลักษณะไหน มันจะหวานหรือเปล่า ผมขอบอกเลยว่าเหล็กตัวเนี้ยเป็นเหล็กที่ทำความคมได้ดีนะครับผมเป็นเหล็กที่ทำความคมได้ดีเลย เพราะว่าเป็นเหล็กที่ วงการแพทย์นะครับ เอาไปทำ มีดผ่าตัดนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่า N หกเก้าห้า คือเป็น เหล็กที่เขาเอาไปทำมีดผ่าตัดที่เราเห็นทั่วไปเลย บางคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหม นี่ครับผมมาดูความคมนะครับ คมผมกรีดกระดาษให้ดูนะฮะ แทบจะไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ แค่ พามัน เดินผ่านกระดาษ ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือคนจะชอบความคมความหวานของมีดนะครับ เวลาเล่น เพราะว่าคนส่วนมากที่ซื้อไปเนี่ย เขาจะไม่เอาไปใช้ส่วนมากนะครับ จะไม่เอาไปใช้ใน งานหนักๆหรอกครับ มีดอะไรแบบเนี้ย แต่มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับ แต่ด้วยความที่ คนเรานะครับมาซื้อของสวยๆงามๆไป แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงเนี่ยก็สามารถอ่าส่วนมากจะเอาไปเก็บเอาไป สะสมกันมากกว่านะครับ นี่ให้ลองคมมากอีกทีนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็มาพร้อมกับซอง Kydex นะครับผมและนี่ผมจะอธิบายซอง Kydex นะครับ ก็คือ สำหรับบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ว่าวัสดุ Kydex คืออะไร วัสดุ Kydex เนี่ยคือวัสดุเดียวกับที่เรา เอาไปทำซองปืนนะครับ ผมเหมือนที่ พวกคุณเห็นกันเวลาเขาแข่งกีฬาเงี้ย เวลาซองซองปืนเนี่ย ก็คือเป็นวัสดุตัวเดียวกัน มีความแข็ง ตัวนี้รถทับรถทับไม่แตกนะครับ ผมถ้ามีดเราอยู่ในซองแล้วก็รถทับอย่างเงี้ยมีดเราก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็คือใช้ความร้อนอัดขึ้นรูป ตัวนี้มี มีอ่า Tek-Lok นะครับ Tek-Lok ที่สามารถ คาดเข็มขัด หรือไม่ก็ติดกระเป๋าเวลาเราเดินป่าอย่างเงี้ยได้ ยังไงก็ได้ครับผม สามารถดึงออกมาแล้วก็ปรับระยะได้ตามเข็มขัดของเรา นี่นะครับ เวลาเข้าซอง ก็คือง่ายๆครับ แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้ว ก็เราแบบว่าพกใส่กระเป๋า ถ้าถอดถ้าถอด Tek-Lok ออกใส่กระเป๋าก็บางๆง่ายๆ เวลาเราพกไป ในเมืองพกไปแบบแคมปิ้งเล็กๆอะไรเงี้ยครับ เวลาปาดซองขนมให้แฟนปาดอะไรเงี้ย เราก็ มีความเท่มีความอะไรนิดนึง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูอีกทีนะครับ หลังท้ายคลิปนะครับว่า รายละเอียดมันเป็นยังไง ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ขออภัยนะครับผมถ้าสมมุติมีอะไรที่พูดผิดหรือว่าพูดตกหล่นไปหรือว่าพูดวกไปวนมาอย่างเงี้ยผมกำลัง ฝึกทำช่องนะครับผมก็ฝากพี่ๆช่วยคอมเมนต์ติชม แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าคลิปต่อไปผมจะพัฒนาตัวเองขึ้น แล้วก็จะมีมีดสวยๆมาให้พี่ๆดูอีก ขอบคุณครับสำหรับการรับชมวันนี้